สวัสดีครับก็อยู่กับผมบีมนะครับผมวันนี้เราจะมาปั้นไก่กันนะครับผมในเกมมันนกนะพุละนะครับผมจังตอนนี้นะครับผมก็เก็บเงินไปได้100ล้านเลย100ล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะอยู่ วันนี้นะครับผมมีคนขอเข้ามาว่ามี ใครคนหนึ่งขอเข้ามาว่าอยากให้ปั้นไก่ซอมบี้นะครับก็ได้เลยผมก็ปั้นไปลองไปละ6เลเวล6นะครับผม โอเคครับผมเพื่อไม่มีการเสียเวลาละครับผมก็จะปั้นเลยเนาะแต่ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงขออภัยด้วยนะครับ มาลองปั้นกันเลย ไปเวล7ครับผม นี่ ปั้นเข้าไป ไก่ซอมบี้นะครับผมจะเป็นไก่ที่เน้นเลือดเนาะ นี่ ไปเลยเวล8ครับผม มา เลือด 80,000 แล้วนะครับผมโอ้โห เยอะอยู่นะ นี่ครับผมปั้นไปเลย กินเงินเยอะสุดก็เลือดเนี่ยแหละ ใช้เงิน 1,900,000 1,920,000นะครับผมกดไปเลย โอเคครับผม ตอนนี้ เงินเหลือ93ล้านแล้วเพื่อน เอาไปเลยเอาไปเลย2ล้านนะครับผม2,160,000นะครับผมกดไป โอเคครับผม กดไปกดไป นี่ครับผมกดไปเลย กลัว ซอมบี้กินเงินชั้นน้อยๆหน่อยนะ ไปครับผมลองเอามาสู้กันเลย อัตราชนะ 63% ไก่ซอมบี้ปะทะไก่ซอมบี้บูทด้วยโอ้โห เยี่ยมจริงๆเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสี โอ้โหไม่สูสีนะครับ แพ้เจอรุ่นพี่เหือ ขอโทษครับพูด <laughs> ทันไหมเนี่ย โอเค ปั่นต่อเลยครับผม2,400,000บอกเลยว่าเก็บเงินถึง100ล้านเนี่ยยากโคตร โอเคครับผมปั่นไป นี่ ผมจะไม่ปั้นไก่หุ่นยนต์นะครับผมเพราะว่า ถ้าใครอยากจะให้ปั้นไก่หุ่นยนต์นะฮะ ไอ้ defense น่ะมันเยอะมากเลยก็คือแบบการป้องกันนะครับ โคตรเยอะไปเลย เวล12เงินเหลือ80ล้านแล้วเพื่อนเอ๋ยกินอย่ากินเงินเยอะเลยขอร้องล่ะ เดี๋ยวเงินไม่พอ โอเคเอามือลั่น ก็ไปต่อ อัพต่อสิครับรออะไร อัพต่อ เรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด กากเลือด ไปเวล14ครับผม มา อัพต่อเลย เลือด ตอนนี้เลือด9ล้านนะครับผมจังหวะนี้โอ้โห เลือดเยอะอยู่นะ ไปเวล15เลย โอ้โห เก็บเงินโคตรยากจะพอเสียเงินง่ายจริงๆเลือด โอ้โหเลือดเนี่ยแหละเยอะสุดแล้ว ลองเอาไปสู้กันหน่อย นี่ไก่ซอมบี้ไปตักไก่ซอมบี้บูทด้วย จริงโอ้โห จึกเข้าไปโอ้โห damage โคตรเยอะเลือดไม่ลดเลยเพื่อน แกสู้ฉันไม่ได้หรอกไปฝึกมาใหม่นะเออ ตายไปสิฮ่า สู้ฉันไม่ได้หรอก โอเค ไปต่อเลย โอเคครับผมจังหวะนี้ เลือดประมาณ10 20 ล้านแล้วกันมั้ง ผมก็ไม่รู้นะครับน่าจะ20 ล้านละ กินเงินเยอะสุดก็เลือดนี่แหละ เยอะจริงๆ ไปต่อเลย เงินจะพอไหมเนี่ย ผมว่าไม่พอแน่เลยว่ะ ได้แค่ไหนแค่ไหนแค่นั้นนะครับทุกคน ถ้าเงินผมไม่พอก็ขอโทษด้วยละกันนะครับ โอเค ได้แค่เวล17นะครับ ก็ได้แค่นี้แหละเนาะ ต่อ EP 2 นะครับ ผมต้องต่อ EP 2 เนาะ โอเคครับผม ต่อ part หน้าเนาะ เดี๋ยวไก่ซอมบี้นะครับผม มาเรามาลองไก่ซอมบี้ในเวล17 กันเลยนะครับ ไป 66% ไปกันเลย โอ้ เจอไก่ขนดำ จะกัดแกจนกลายเป็นซอมบี้ ย่า อุ้ย มันตีแรงมาก อุ้ย ไก่คอดำนี่ ดำแรง ดำแรง แดงดำ อะไร มันก็แรงสมชื่อมันนะครับผม แต่ไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่า โอเคครับผมชนะครับผม มันไม่ติดคีย์เนาะ ถ้าไก่คอดำติดคีย์นะบอกเลยว่าดอน KO เสมอแน่นอน เวลอัพไปเลย โอเค เวลอัพแล้วนะครับ มาลอง PVP ได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีเน็ตนะครับผม ก็สำหรับไก่ซอมบี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก็พอแล้วเนาะ เพราะว่า เอ้ย เราลองเล่นตาสองตาดีไหมนะครับ น่าจะดีเนาะ ไปกันเลย เจอไก่นักเลงครับผม ไก่ตัวนี้ก็ถือว่าได้เงินเยอะนะ แต่มันก็โหดนะครับ มาเราเปิดก่อนนะครับ จังหวะนี้ติด critical ด้วย ติด critical ไว้ โอ้ย ตีไม่เข้าเลยเพื่อน แรงอยู่นะ แรงอยู่นะเนี่ย แรงอยู่นะครับเนี่ย โอ้ มันตีแรงมาก แต่ไม่เท่าเราหรอกเพื่อน แต่ตีฉันไม่เข้าหรอกนะ จงตายไปสิเถอะ เอือ ได้เงินเยอะมาก โอ้โห บอกแล้วผมว่าไก่นักเลงเนี่ยได้เงินเยอะนะครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาอัพไก่หุ่นยนต์ให้ดูหนึ่งขั้นแล้วกันเนาะ มาดูซิว่าจะอัพไป อุ้ย อุ้ย โอ้โห แรงมาก ไก่ไร้ขน แรงมาก เดี๋ยวไก่ไร้ขนเนี่ย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะปั้นให้ดูนะครับ โอเค ไปต่อกันเลย มาเจ้าไก่ไร้ขน ฉันจะมาแก้แค้นแก แกสู้ฉันไม่ได้หรอกตานี้ เมื่อกี้ฉันออมมือให้นะ นี่ จึกเข้าไปตาย ลงไปนอนลิ้นห้อยตัวขาวชี้ฟ้าด้วยดูดิ ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ ไก่ซอมบี้ก็ถือว่า ก็ดีอยู่นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เจอไก่หิมะครับผมตัว โหดซะด้วย ดูสิจะชนะได้หรือเปล่า อย่า เฮ้ย ชนะได้เฉย ไก่เอลซ่าลงไปนอนกับพื้น อะไรกันเนี่ย โอ้โห ไก่ซอมบี้อะไรก็แข็งเก่งกันนะเนี่ย สุดยอดเลย มาครับผมอีกตาเดียวนะครับผมตานี้ตาสุดท้ายละ เดี๋ยวเราจะไปอัพไก่ หุ่นยนต์ให้ดูกัน ไก่ทองเนี่ยก็โหดเหมือนกันนะครับผมก็ มือใหม่ก็มีคนปั้นหลายคนเลยเนาะที่ใช้เนาะ โอเคครับผมชนะไก่ คอทองมาได้อย่าง ง่ายดายหรือเปล่าไม่รู้ โอเค มาเรามาดูกันเลย รถแรงจริง แล้วก็ผม ขึ้นไปเลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมอัพคริติคอลแป๊บ อัตราคิไม่ได้เงินหมดแล้วอาหาหมดตูดเลย ไปฟาร์มเวลแป๊บ โอเคครับผมก็จากกันด้วยไก่หุ่นยนต์ละกันเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยว part หน้าจะมาปั้นไก่ซอมบี้ใหม่เนาะครับผม ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กันด้วยนะ กดกันนะครับผมก็ไปละ เหนื่อยละไปแล้วล่ะครับผมต้องไปกินน้ำ <laughs> เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเข็ม2นะครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บ